ระดับ
ระดับนี้
บ่เฮ็ดเฮ็ดแนวใด
ตอบซื่อๆเนาะ
ว่า
เห็นไหมขี่แล้ว
ปกติบ่พอ
เออ
ผู้ได้หัวหนึ่งอยู่เพื่อน
บ่บ่ เข้าใจแล้ว พอดีกระเทินเนาะ หัวแป้นนะพอดีกระเทิน
แม่น
มันบัดมีแต่ซ้ำนี่
มันมีแต่ซ้ำนี่
มันยาวซ้ำนี่
ยาวบ่เท่านี้
แม่นอยู่ในห้านมันก็มีซ้ำนี่
มาใส่ซ้ำนี่แหละ
ให้บ่าวจ่อยตอกซะ
สวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาเบิ่งทางเพิ่น ตอก แป้นเฮือนพี่น้องเลยเนาะเฮือนของน้องหลอยเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง
เรื่องอะไร
อ่าเถอะ
เรื่องเรื่องเอาใช้นายกูถึงบอก
ว้าวหยังเนี่ยนี่นะ
เออเออ มันบ่แม่นแน่ เดี๋ยวก็ไปขนมไทย ค่ะ
ไม่ไม่เอาว่าว่านี่ใช้ได้คอนนี่
โอ้พอนั้นหนึ่งผู้อยู่เพื่อนหัวหนึ่ง
อะไร ใช้อะไรของคอยจะเห็นอยู่วันนี้
ยันว่า
โอ้ย
ขึ้นมาตั้งไว้นี่รถ โอ้ยแต่สร้างก็หิวเขาเลยเด้อ สร้างขึ้นมากินข้าวก็ได้
สางหิวข้าวแล้ว
หิวแล้วเนาะ
โอ้ยว่าสิมาช่อยช้างวันสิหิวอะไรบาทนี่
หิวแล้วบ่ได้กินข้าวเสา
ไอ้เกิงคือโชว์ลายแท้นี่โว้ย
โอ้ยใส่เสื้อใส่อันนั้นนะหมอนี่ก็ดู
โอ้ยแม่งควมไร
โอ้ยฮ้อนๆเลยปลา
ถอดเลยหอยถอด
บ่ฮ้อนคือบ่
ได้อยู่
บ่ใส่ถุงให้ทอด
คันแดดเนี่ยเขาให้ใส่โซ่ใส่เสื้อมันจัง
แม่นควม
อืมบัดถือเขาออก
ช่วยเพิ่นเฮ็ดกันพี่น้องเลย
มาซอยซอย ครบมุกครบ
เล่มก็ยังดี
ครบครบพอเด้อ
อ่ะ
ปีนขึ้นก่อน
เบาจอยเด้อ
เอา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 ตัดตัดตัด
เบิ้ง คอยสิได้ตัดก่อน
สี ซอยตอก
อ๋อต้องไปเว้ย มันน่ะ
เออนี่ดิ
นี่ละเบิ้งนะตอนนี้
ก่อนตอนเช้าขึ้นแล้วแล้ว
ว้าย บ่ได้เฮ็ดบันไดมื้ออื่นก่อนให้ไอ้เกิ้งเฮ็ดบันไดอยู่ก่อน บ่อลีเลย
เบิกโคสิติ
อ๋อ
โอ้ยความคิดเห็นของเรา
ระดับนี้เลย
ครับนี่นะโอ้ย
ฉันในจิ๊บจิ๊บเลย อ่า
โอ้อะไรนะบัด เดี๋ยวมาลองเฮือนก่อน
นี่แม่จังว่าสร้าง
ควรนะ
ใกล้ไหม
เนาะ เห็นว่าแดดก็สิ
<laughs> มุนฮะเนาะ
มุนเห็ดแดดอยู่หั่นผ้ามีก็บ่กักเฮ้ย
โอ้ย
เฮ็ดบนมือก็ได้บัดนี้นั่ง
นอนนอนอยู่นี่พี่แหละไอ้เกิ่งเอ้ย
แม่นนะ
มันแดดมันฮ้อน
ยันกลางคืนไอ้เกิดมานอนอยู่นี่
เย็นนอนบ่ได้ได้เฮือนยังบ่ขึ้น
ได้เด้อเฮือนพันขึ้นไปนอนได้
เฮือนบ่ขึ้นบ่นอนได้
เฮือนใหม่เนาะคันว่าเฮา
ระวังได้
ให้กระตอกนะบ่
ก่อน ต่อเลยต่อเลย
บ้านเจ้าสิบ่ถือ
เก่านั่นเนี่ยที่ไป
ขาล่ำได้
บ้านข่อยถือได้ถ้าเฮือนยังบ่
บ่ไป
คือกันคือกัน
ขึ้นบ่ให้ขึ้นนอนได้
ไปแถวนั้นตัวเจ้ากันไปเนี่ยไป
คือกัน มาคอยตอกชนมัน
ให้นอน เอาขึ้นก่อน
แมน อันนี้ก็คือกันแหละ
แม่บอก
แมน
ใช้ตอกแล้วบ่
ลุย
เป็นคือกันเลยเราตอบเออ
โอ้ย
เอา
ระดับเพิ่น
ระดับนี้
บ่เฮ็ดเฮ็ดแน่เด้อ
ตอบซื่อๆเนาะ
ว่า
เยอะๆ
มันนั่งขี่แล้ว
ปกติบ่พอ
เออ
ผู้ได้หัวหนึ่งอยู่นั่น
บ่บ่ เข้าใจแล้ว พอดีกระเทินเนาะ หัวแป้นนะพอดีกระเทิน
แมน
มันบัดมีแต่ซ้ำนี่
มันมีแต่สีเนี่ย
เบิดยาวซ้ำนี่
ยาวบ่เท่านี้
แม่นอยู่ในห้านมันก็มีซ้ำนี่
มาใส่ซ้ำนี่แหละ
ให้บ่าวจ่อยตอกซะ
ไปแก้แล้วเด้อ เจอ นี่นะตัดตรงนี้มันใหญ่ มันเสมอกันนี่แผ่นนี้ แผ่นตัวนี้มันเสมอ
มันบ่แห้งแล้วนะ
ตู้ไปพูตี
ตัดไปเลยเลยแหละ
เออ
ไม่ว่าแน่ใด
เออ
ตัดไปเลยเด้ค่ะ
ตัดแล้ว
ตัดแล้วก็ตัดเลยเลย
นี่พี่น้องเนาะ
มาดูนะมา จังใดก็ได้ตัดแล้ว
อืม
มาดูนะ
เอ้า
เราตัดจะมา
ตัดแล้วก็ตัดไปเลย
ตัดอยู่แล้วตอนนี้
ตัดตัดไปเลย มันมันมันแตกๆนะ
โอ้ย แตกนะนึงก็ให้ตัดทิ่มเนาะอำเภอนี้ก็ได้
เอายับไปอีกเลย ไปอยู่ดอกเรื่อยแล้วก็เรื่อยมือแล้ว
ทั้งนี้ก็แตกคือกัน
อันนี้เป็นตัดสบาย เป็นนั่น
แต่วันนี้บ่วันนี้
อืม พอรู้สิต่อครั้งเดียว
เดี๋ยวนี้บ่นี่นะ
พอแล้ว พยายามไปเอาคืนคืนคืน อืม
ข้าวได้ข้าวเด้อ
ยังได้
ชีวิตอีกคนดื้อเป็นว่าตอกนำเลยมันบ่ได้
โอ้ยป้านเฮานะคนห้าสิบเนาะ
<laughs> เว้ย
หมูยานเฮาตอก โอ้ช่างก็
ค้อนพันก็จนบิดอันนั้นเลย
สี่เรียบร้อยช่างมันคือว่า อ้าปากเปิงๆน่ะแห่ง
อืม
คือบ่เห็นแจกเนาะ
จังจังจัง
เออ
บ่แจก
มันหมักแบบนี้
ต้องใส่ผ้าบ่
ไปน้ำ
อืม
โอ้ย ปอดขึ้นแล้วจ้าจ้ะ
ขึ้นมาเทิงนี่คือเย็นค่ะ
เออลมมันเข่าเด้
อืม
ตลาดลมมันใจ
สูงก็ได้แห่ง
เราขึ้นสูงเลยเย็น
ลมเด้อ
สูงกว่าเฮือนสร้างอีกเด้นี่
ห่วยสิไปนับบ่
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี
อืม
คนพี่น้องเลยเนาะ เป็นสร้าง
ไอ้เหี้ย
ปูแปะเฮือน
ตอนนี้คืองานแท้ จำได้บ่
โอเคบาด
โอ้ยจงไว้บนอันโทน้ำลายนี่
โอ้ อย่าไรเกิงอย่าเวลา
เออบนโทน้ำลายยามอันเพิ่นสูบยาเด
มัน โอ้
โทน้ำลาย
สูบยาก็หาแนวมาเคลียร์ซะเลย
ครับธรรมดามัน ก็มี
แม่นบ่ไอ้เกิง
แมนแมนแมน
เกิงว่ามัน ขี่ติดส่งบ่นี่นะบ่
หัว
ไอ้เกิง อิหยังติดส่งกันน่ะ
ยกกองก้นใส่หมดแล้วเขาเห็นวัดเนี่ย
โอ้ย เออ ขี่ติดส่งบ่จ๊ะ
โอ้ย คนไปนั่งว่าเนี่ยนั่งในตังมันตั้งติดโกดเลย
อืม
ต่างที่ก้น
ตั้งหัวมีคน
เห็ดตลกแท้ไอ้เกิง
อืม
ทำนี่ก็งามได้สิน้อยเกิน
งามแล้ว
เห็นเป็นลูกเป็นหลาน
ได้ซ้ำนี่กันง่าย บุญหัวแล้ว
เออเป็นบุญแหละ ข้าเจ้าสิได้บ่เจ้าหาเอง
หัวเจ้าเนี่ย
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
อายุบ่ยืนตายก่อนหมดแล้วจักสิได้
เขาเรียกว่า
น่าเป็นนะ บ่แม่นจังซั่นนะพิจารณาทางนี้ไป
แม่นบ่
เขาได้ตัดข้างนอกเลยแถวเดียว
แต่แต่เกิงลูกกันไม่ได้เกิง
อ่า
แม่นไว้
โดย
ต้นเดียว ตั้งแต่ดีเด้อ
แล้วเอาสู้อยู่ไว้ตอกหมายเราก็จะแดนนะช่วยอ่ะ อ่า หาก่อนมา
ใช้ถอกโต้แล้วถาก
คิดว่ามื้อนี้ก็น่าสิแล้วเนาะ
ถามว่าอะไรสิตอก
เนาะ
ยังยังยังหืม
เป็นยังนะ
ยาวหลายเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้ก็น่าสิแล้ว
ปูนี่นะ
ปูนี่นะ
แล้ว
บ่ได้มาถึงนี้คราวเดียวนึงก็จะคิด
แล้วแล้วก็ลาวปูกันนั่นแล้ว
โอ้ยเราก็โอ้แล้วสิไปทาง
แม่นว่าไอ้เกิ้ง
อย่าเอามัน
ใดเด้
เด็กเด้อ เอาธรรมดา
ไปถากคาลายเด้อ
ถ้าเพิ่นบ่ปูน่ะบ่แล้ว
แม่นกว่า ขันพากันนอนนี่
พากันนั่งกันนอนแล้วบ่แล้ว
สามมื้อก็สิบ่แล้ว ชื่ออมูเลยเลยไหม
โอ้ยเป็นเดือนก็บ่แล้วคันบ่เฮ็ดมันจะอยู่นี่แหละคันบ่เฮ็ด
หน่อย เดี๋ยวธรรมดา พันฟ้าก็บ่เป็ดบ่นั่นเห็น
อืม
อ่า
อืม
นั่งรถต้อง
เอา
โอ้ย
เอาโอ้ย
มุนไปมุนมาอยู่หั่น
หายลูกมือแล้วบาดนี้
พันแล้ว ถากเขาแล้ว
มันมันเป็นหยังก็มันเป็น
มันบ่แจบมันบ่แจบ
พอดี
มันบ่แจ๊บ
มาเจ็บ
มัน
นะ
อันนี้ได้แล้วบาด
จะได้ถากหลายจนปึ้งๆข้างใน
บอก จะนำมาจ่อยก็ให้ปืนเข้าไปเลย
ฟันไฟซะเข่าไปเลยเลย
เอางามๆได้เกิ่ง
เอาให้มันเสมอบ่ได้บ่
เพื่อนเจ้าได้
แล้วแต่นะมันจะได้นั่นนี่ก็เอา
เนาะ
เฮ็ดเถอะมัน
จะได้งามจะได้ขี้ไล่เบิ่งเอาเฮ็ดเอาเองได้
เอ้ย ฟันมาเด้อ
อืม อืม
ได้แล้ว
อืม
อ้าว
ตอกเลยป่ะ
ยองบาด
ยองยอง
ว่าอะไรคือไปอยู่ ถ่ายไป
เอา
นั่น บ่าวจ้อยพาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วได้บัด
สี่มือตากเนาะ
บ่ให้เว้า บ่ให้เว้า
เดี๋ยว
ให้ไปกองก้นสิกอง
เอ็ดไอ้สัส ฮะ มันเอ็ดอะสังเนี่ยนะ ว้ายเกิดจังสี่เกิง
เอาแล้ว
บ่
เดี๋ยวได้จะเห็นแนวนั้น
โตแล้วเป็นผู้จากให้มันอยู่กลางนี่เด้อ
เจ้าของ
อืม
กลางเส้นนะกลางเส้นโอ
อืม้
ย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
จังได้ บ่
ตอกออกบัด
มองไปสลิงไหม โอ้
เว้ย
ย
ข้อยก็ลืมเบิ่งเลย
ไอ้เกิก
ลืมนี่นะบอกว่าเครื่องเส้นเด้อเครื่องเส้นเด้อ
ไอ้เกิงเจ้าได้เห็นเองนะ
บ่ได้
ก็โตละพอดีบอกพอดี
เออ
เขาก็ตอกเลยว่ะ
เออ
แต่พ่อเขาว่าอ้าวคือสั้นมันหันยาว
<coughs>
โอ้
มันก็ลุบแล้วนะ
แปดตะแลนตัวนี้
แล้วแต่เริ่มเพิ่น
ไฟเอ็ดเอ็ดเองเนี่ยเกิงเจ้าเป็นคนเบิ่งเนาะ
เราเก็บตา
บ่สั่งให้ต่อก็ต่ออย่างเดียวแล้วนี่ก็ได้
คือกันนั่นแหละเอาบ่อยู่ทางนี้เอาอยู่ทางนั้นห้อยห้อยไปงัดตอนนั้นเลยมันสิแตกหั่นนะ ไป
ของว่าสิตัดทางนี้เนาะ
เอาแล้วเฮาตัดทางเดียว เราก็จงทางนั้นทางนี้ ที่บ่แกง
เกิง
มันออกแล้วตอนนั้นมันออกแล้ว พี่พี่
เดือนตัวเดียว
อัดสั่งของ
เอาจิ้มว่าหน่อย
ฮะ
เอามา
บ่ฮักดอกใหม่นี่มันมี
มามา
เกิงเห็นแล้วที
เห็นแล้วงัดกระพุนที่ที่อาย โอ้ย ไปเอาเขาตีเขางัดนี่ดีเลย งัดนานเลย โอ้ยตัวนี้ เอ็ดเสียเวลาอันนี้เลย
เออตัดเรื่องตากะเรื่องตา โอ้ยเจ็บ
มาต่อคนจะงัดออก เนี่ย
อ่า เอา วิทย์แบบนี้ เอาจอย
เนี่ยเนี่ย งัดเอากัน
บอตอก่อนจะงัด
ตัวเก่านั่นแหละ
เอาเด้อบาน บานนี้ก็สิอยู่กลางเด้อ
ไปอยู่ขอบ
อยู่คอ
ให้จอย
แต่ฉันมันสิบ่ถึกตลอด เนาะเนาะ
กินน้ำ เจ้ากินในใน
เออ
มันตกมาจาก นะ
เกิงบ่เตะบ่เตะแต่ปูแล้วบัดนี้มันวิทย์ บ่เตะ
แม่งบอก
สำนียังสิเตะโอ้ยมันบ่แม่นตีเลยเว้าขอโทษนะ อะสั่งอะสั่ง โอ้ก็ไปอยู่พูนเลยตัวนี้
เดี๋ยวให้งัดคือกินนี่เลย
บ่ บ่งัดดอก
อืมเป็นเลย
เดี๋ยวนะ
ตากมันเด้อเฮ้ย
สอเฮาเสียไปใส่วะ
ตากมันเด้อเฮ้ย มันบ่ตากบ่ไรได้บ่ไรได้บ่ไล่ได้
เห็นนะ
ว้าถูลูกสาวก็ทาแป้งเนาะ
เอ้ยลูกชายกึ่ง บุญเพ่งบุญเพ่ง
เฮ้ย เอาตอกตอกตอกเขาสิงัดเขา
นะน้อยเดียวนะ
ทาง ทางหน้าทางนี้ที่ทางหน้า
จะแม่นนะจ๊ะ ทางนั้นว่ากู อืมแดดเด้อบัด
เด้อ เด้อ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อย่าพาว
อืม
โอ้ยบอกไปเลย
เอาได้จะเดี๋ยวไป
อย่าพาว
มันบ่ตรงกันบ่มันคือทางนั้นฮะ
มันห้า ไม่ได้
อ่ะ
เด้อ
โอ้โถ ปะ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  ดึกช่วยเออเออเออ
อย่าเลย อ่าแง่นะแม่
เห็นบ่
ว่าเดี๋ยวมาเลยไปเฮ้ยเขาขึ้นไปนอนขึ้นไป คือเย็นดีเลย
ทับได้ทับได้
ว้าย
ของเขางัดเขาเด้
มาเก็บมาคืองอเลย ดึงเรื่องได้ไหม
เอ้า
เหยียบ
จะเตะปากกันได้
เหยียบ
โอ้ย
ว่ามันเลยอยู่ไปเตะเขา
พอดีนะดังเวอร์นะครับ ให้เขาแป้งนะ
ลงอีก
เด้อจื้อ
โอ้ยต้องไปงัดก่อน
ทาแป้งแต่งหน้าส่งกระตุกอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยมันลอยตะปูลอย
ขึ้นมาเบิ่งบ่นางลอย
ยังร้อยมาตามผัวสบอหรือมาเบิ่งนำ
มาเบิ่ง
นั่นจึงได้พัวใครต้นเขาขึ้นเขาขึ้น แม่นไหมจึง
แม่น
ออกไปอยู่ทางนั้นก่อนเจ้านะเขาตัดนี่ไปต่อ
เอาใส่แผ่นใหญ่ก่อนเนาะ
ไปตัวใหญ่นั่นแหละ
เออ
โอ้ยยายมันพิษเด้อหัวหน้า
คือหน้าใหญ่หน้า
อะไรแผ่นขึ้นแผ่นขึ้นใหญ่
เศร้าหาก็มีก็ยังวะ
แป้นมันมาเท่ากันเด้
ว่ามันยากขนาด
เอ้า
เออเอาไว้กลางเอาไว้กลางกลางเส้น
เขาก็คิดราคาเดียวกันเลยเนาะ
กูไปชี้หนัง เสียดาย
เออนั่นนั่นนั่น
เขาเสียดายไหมนี่มันใหญ่เขาเสียดายเลย
เออมันใหญ่
อืม
โอ้
ตอก
ตากเลย
ยมันเรืออีหยังเลยเตรียมฮะ
ตอกเลยป่ะ เอาตะปูมาให้แน่เราร้อยอย่าเผาเพื่อนพูดพูดเอาตะปูหน่อยเด้อใช้ไอ้กันตะปูนะ
หันแล้วในทองหันแล้ว
พี่ต้องทงไปทงย่างแต่
แมนแมน ตูแปด
ทงย่างกันมาคืนเนาะน่ะ
เอาขึ้นมาบนรถ
ตูสี่เออตะปู
เออ
เดี๋ยว
ตรง
เอา
เอาขึ้นมา
ยาง
ตะไคร้มานำกัน
เอาขึ้นมาโลด
ตอนนี้นี่
นั่นดิ
นี่เข้าก็ได้เอ้า
เอาต้องกัน
ได้ระวังตกเด้อ
โอ้ยสำนันนะจิ๊บจิ๊บพุ่น
ทูดมาอีกก็ได้ป่ะน้อง
ฮะ
ที่มัน
ตอกรู้แล้วเข้าอะไรปานนั้นนะ อ่า
กลัวมันนั่งอยู่นั่นเลย
ได้แล้วบ่จอยดีบ่
เอาลูกนอน
นั่งให้กำลังใจผัวบอก เย็นบ่น้องลอย
ตอกจืดมาสิ
แม่นแล้ว
อย่าให้มันสะอาดบัดนี้ทั่วเด้อไปจะได้เฮือนใหม่เลยถูคู่มือแล้วทำงาน
อย่าแล้วแควบ่พัดทำปีนเป็นขี้แห่ได้
แม่นบ่น้องลอย โอ้ย
อันพี่น้องบ่แหวสิเป็นผู้อื่น
ถูเอาบาดเลยทำความสะอาดแล้วบาด
กัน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  มานี่ โอ้ยอย่าควักใส่กันนะแม่
ได้ตาแล้ว
น้องลอยมาตอบดู
ก็บอกเราใช้ในตาละ แล้วกันนี่
ก็ได้ท่านปัญญาเอาเลยค่ะ
โอ้ยคนมองไปทมน้ำลาย
โอ้ยถ้าเบิ่งมันเหี่ยวจะได้ซ้ำ
เออมีแต่เพชรใหญ่เนาะนี่นะ
เอาห้าแผ่นปะ
หาแผ่นเนาะ
สามแผ่นบ่
เอาสามเพ
แผ่นใหญ่นะ
แต่ว่า มันบ่พอเขาเลยเอาใส่เอาเป็ดแผ่นใหญ่ให้
เอาตัวนี้มาใส่กันเลย ก็ เอาตัวนี้มาใส่
ต่อข้างเดียวกัน
ลอย
ฮะ
เออเอาเป็นไงนี่แหละมาใส่
เดียวว่าตัวใส่หมดเลย
เออ
โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เย็นได้อยู่นี่เย็นกว่าอยู่เตียงอยู่เนาะ
สิมานอนก่อนว่าน้องลอย
นอนบ่ได้
เริ่มเห็นหน้าเห็นตาแล้ว
นอนบ่ได้เด้อ
เด้อเด้อ
นอน
เอ็ดลงกับออเด้อ่
นี
เอ็ดลงกับออเป็นยังไง
ทางน้องลอย
ตัวนั้น
นั่งโคงก
ตัวนั้นเจ้ย
ลองบ้านใหม่พี่น้อง
เด้อ เอามูดู
มันหนัก
ดีใจว่าน้องลอยได้เป็นบ้านใหม่
จักตาเขาเลยเอาบอกมันเลย
ตอนแรง คือไปนอน
อ่ะเบิ้ลเจ้ยเบิ้ลเจ้ย
ฮะ
โอเค
ตอนแรงคือไปนอน
นะไปเบิ้ล เอาไก่ไปเปิดตาก่อนเปิดเปิดก่อนให้ตีนจะหันปึ๊บหันนะ
มันเย็นตอนไหนจะขึ้นมานอนตอนนั้น อะไรแล้วตอนไหนจะมานอนบ้าน
ปบปบแล้วนะแอนดี
เอออันน่าหัน
เย็นตอนแรงจะขึ้นมานอนเลยจ้ะ
เออนี่นะละนั่นละ
ตัวเรียวก็เอามา
ขึ้นมานอน
เร็วเอาผ้า เอาผ้า
โอ้
ข้อยก็ว่าไปซื่อๆจะไป
เข้าใจนะ
ตะโก้นี่คือผ้าเนาะเออ
ตะปูกับตะปู เอาว่าไอ้ ปริยานั่นคือผ้า
เรีย
เนี่ย ถ้าเราบริหารลิ้นวิน
เรีย เรีย
สามหมื่นไป
คือเจ้าเนี่ยที่ว่าภาษาเก่ง
ได้อยู่ปะ
ได้
เนาะหันลิ้นลิ้นอันนั้นเลย
ได้
ได้บ่
พอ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 
อยากได้อยากมัน
พอ
เจ้าก็
ลืม
แม่นไหม
ตั้งใจแต่อันนี้เดียวก็ภาษานะรู้ เอาเร็ว
อ๊บเอาเลย
ตอกเลยป่ะ
เอาเลย
ตอก
ตอบมันก่อนตอบความมันก่อนตอบตาก
ว่าได้ปูแล้วมาแรกทุบเสือผ้าขึ้นมาแล้วลอย เนาะ
ขมังเลยดิ
ตัดเฮ้ย
คือไปนอนเฮือนใหม่ก็เด้อมันเย็น
เดี๋ยว
ตัดก็เสีย
ตอกยังไม่ทันแล้ว
พอแห้งเยอะ
ไปได้อีกแล้วเนาะ
อืม
แล้วฮ้อนในเกิงใจฮ้อนแท้
ให้มันเร็วก่อน
ให้มันแล้วก่อนเถอะ
มันขึ้นได้
มานความ
แล้วมือแรกจะถึงมือนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วแต่เบาเล่าบ่
คือหันมาได้เบิ่งอย่างนั่งหันข้างว่าถาม
นี่แหละน้องลอย
ว้าวแล้วคือเต็มใจเลยหันหลังใส่กันอยู่
มันหอมเลย
มันฮ้อนบ่
พอพอ
มันหอม
ฮ้อนแล้วฝนสิตกไปบ่
เยี่ยมพอพอ
คักไอ้นอกแบบเนาะ
เดี๋ยวเบิร์ดตัวกับปืนไกโจนะเหรอ
อ๋อออกเลย
เอาตัวตัวปืนนี่เซ็งที่ตรงแกตัวโจ
มันแผ่นใหญ่ดี
ตัวตัวตัว
เจ้ากันเจ้าเอ้ยเลยมอง
ต่อต่อตัวตัวตัว
คันแผ่นใหญ่มันให้กู้แล้ว
นี่เด้นี่นี่นี่
ว่าหยังน้อง
ไว้เนาะ
เบิร์นบ่สาวหา
ลอยนี่นี่
คอยเบาใช้ตัวใหญ่บ่
ตะเบิร์น หน้าสาว
สาวว่ะ
เอาเสียงเราตัว
เอายังก็
นี่ตัวของแก
นั่นว่าไง แล้วไงพี่มาดอลเป็ด
เจ้าบ่มักแผ่นใหญ่บ่
ตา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 
มากคือกันเลย
ดอลเป็นฮะดอลเป็นฮะ
เคยคือบ่ใหญ่
เกี่ยวดอก
มาใหญ่ๆบ่
<laughs> บ่มาก
จะมาใหญ่ๆเป็นบ่
มากนี่
โอ้ขากระเรือนนางลอยบัด
ขนาดลายมีงอดนี่เนาะ
ถักแล้ว
เนาะ
หยังงั้นน่ะนะ
มีงอดมีงอด
ขากแล้ว
งอตอด
ไม่ก็มีแต่ไม้อย่างดีเลย
เออของเหตุของมันมันก็ต่อนั่นนะ
แม่
โอ้ย เอา
นี่เศษไม้เนี่ยเจ้าก็เก็บไปดังไพ่ฮะ
เบิ่งแม่บ่ลาว
อ๋อไหนตาหน่อย
ใส่
ลูกคอยนะ
เกตาตีกันอ่ะ
ทาแป้งเลย
นั่นก็
อยู่เพิ่นบ่
เอาไม่นี่
นั่นก็ดัง
เออนางบุญมีนอนอยู่เพิ่นบ่
โอ้ยวันนี้ลูก อ่ามันเป็นสั่งอันนี้
เพลง
เพิ่นสิแต่งหน้าไปใส่
เบิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่จักแล้ว
มันเป็นอีหยังต้องถากหลาย
มันไล่เฮือนใหม่
นี่
เออ
แต่งหน้าเลย
อันนี้มันต้องเอาออกเลย
เออได้เฮือนใหม่ที่แต่งหน้าแม่เด้
เออได้ได้ไปเรื่อยๆนะ ไปไปไป
แม่ตอนแรง
นี่
เออ
แล้ว
แม่ตอนแรกที่แต่ง ใจก็ให้เบิ่งนะ
ตีไปเลยเสียไปไปเลย
แต่แกผัวบ่
ตีไปเลย
ข้าวได้บ่ได้กินนะพวก
ตีของใครกับตุงแรงของใครกับตุงเลย
ไปยังจะบ่กิน
ค่อยเฮ็ดกินเลย
ของกินก็มีไปเฮ็ดไหม
ไป
บ่ค่อย
เอาอยู่พอจอย จอย
หาเบิ่ง เบิ่งซื่อๆก่อน
เบิ่งบ่
ผมปวดหลายเด้เกินเลย
งามบ่
ข้าเบิ่งซื่อๆเว้าไปแล้วบ้าน
บ่
อ่า
อยากเบิ่งอยากเบิ่งก่อน
อยากกินข้าวไปเฮ็ดกินโลดแล้วไปนี่แม่
อืม
สร้างก็หิวเขาล่ะ
อยากเบิ่งก่อน
เออ
เบิ่งดู
อยากเบิ่ง
ตาเตาเยอะมั้งเถอะ
บ่าวจอย
ก่อน
นี่เลย
เอาเด้อ
อืม
พี่
ตอนแรกก็สิขึ้นนอน
หืม
ค่อยว่าตอนแรกก็สิขึ้นนอน
ขึ้นนอน
ตัวแรกจะขึ้นนอนนะนะก็ว่า
อย่าอย่า ท่านเฮาอย่าอะไรอยู่
นอนใช้แล้ว
นอน
นอนเห็นนี่แหละ
ขึ้นนอนเรือน
ว่ะ
มันแล้วก่อนอย่างนอน
ให้มันแล้วก่อนเอา
คลำ
บ่ตะเล
ใจเย็นๆเจ้าใจห้อน
ไม่จ้าที่ว่ากา
อันนี้
ข้าง
คลำ
อีจ้าที่ว่ากานะกูตะโก
เราก็ต้อง ไปแกงแล้ว
อยากไปบ่ได้ไปยังอ่ะ
มัน มันเย็นมาแรงเขาก็ขึ้นมานอนเลย
ทางก็อยากได้
เอาเอาผ่าน เอาผ่าน เอาผ่านเห็นกัน
กินใจตาจ้า
มือเบา
เห็นตาราง เออ
ทางนั้น มันก็สิห่มตลอด
ฝนก็บ่ตกอีก
ฝนก็บ่พัก
อืม
ตกได้ตกโลด
แดดก็บ่ยากฝนก็บ่ ฝนก็บ่ยาก
อืมแดดบ่หุนคนบ่ยากนั่น น้องบ่จอย
แม่นแม่น
ลา
เรียบร้อย
โอ้ยเป็นอะไรบ้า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 
โอ้ยโตโตเปิดดอกดอกดอก
เว้าหยังแบบ
หาสาวที่หมด
อืม
ทีนี้ดู
โอเค พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเดี๋ยวขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็
ปากอะไรแม่ ใส่
ขอโทษขออภัย
พักผ่อนบ่
คลิปนี้ก็สวัสดีและสบายดีสบายดี
อยากกินข้าวแล้วบ่สร้าง